สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวสตั๊ด EP ที่ 13 นะครับ โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงคอลเลคชันของทาง Adidas กันต่อนะครับ เนื่องจากใน EP ที่แล้วนะครับคอลเลคชัน Meteor Light Pack นะครับ เปิดตัวคู่กับคอลเลคชันนี้นะครับนั่นก็คือ Escape Light Pack นะครับ เปิดตัวเมื่อ 20 กรกฎาคมปี 2021 นะครับ คอลเลคชันนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกับคอลเลคชัน Super Steel Pack นะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนั้นยังมีอยู่ประมาณ 3-4 ไซโลอยู่ ตอนนั้นยังมี Nemesis อยู่ด้วยนะฮะ และแถมชุดสีนะครับยังมีความละม้ายคล้ายคลึงกันเข้าไปอีก แต่ในตัวนี้นะครับมีการไล่เฉดสีแดงนะครับวิ่งเป็นเส้นเข้ามาแซมทำให้มีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวคอลเลคชันนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกใน EP ที่แล้วนะครับ Adidas นะครับทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้คอลเลคชันที่เหลือหลังจากนี้นะครับเป็นการ set up เพียง 3 ไซโลเท่านั้น และจะไม่มีการโปรโมทจากผู้เล่นระดับสตาร์ที่มีสัญญาของ Adidas ฉะนั้นใน EP นี้นะครับผมจะไม่มีรูปภาพของนักเตะที่สวมใส่คอลเลคชันนี้นะฮะท่านผู้ดูท่านผู้ชมต้องไปจินตนาการเอาเองนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเริ่มต้นด้วยเจเนอเรชันใหม่อย่าง X Speed Flow นะฮะมาในคอลเลคชันนี้นะครับใช้ชุดสี Cold Black นะครับ Sonic Ink Solar Yellow นะครับ Upper Adidas Primeknit นะครับทำงานควบคู่กับ Agility Case Frame นะครับที่มีน้ำหนักเบาออกแบบใหม่นะครับทอแบบไร้รอยต่อนะครับผสานเข้ากับ Primeknit Speed Collar นะครับเพื่อการล็อกที่ดียิ่งขึ้น ให้ทั้งความแข็งแกร่งและก็ความสบายไปในตัวนะครับดีไซน์สีนะครับโดยรวมควบคุมไปด้วยสีดำนะครับอาจจะมีตัดด้วยสีฟ้าอ่อนๆนิดๆนะฮะในเวอร์ชัน Plus และจุด1ในคอลเลคชันนี้นะครับชุดสีมีความคล้ายกันมาก ไม่ได้มีการแบ่งสัดส่วนเหมือนกับคอลเลคชันหลัก มีความแตกต่างที่เชือกนะครับแล้วก็ตรงลายกราฟิกสามแถบที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของ Adidas ในส่วนพวก text โลโก้คำว่า Adidas แล้วก็ตัวเลขต่างๆ หรือว่าโลโก้คำว่า X เนี่ยก็เป็นสีฟ้าที่มีความเหมือนกันอยู่นะฮะชุดพื้นแผ่นคาร์บอน Capitex Speed Flame นะครับในตัว Plus เนี่ยจะมีความออกสีฟ้าใสนะครับในตัวจุดหนึ่งจะมีความขลุ่นความแน่นอยู่นะครับแล้วก็ในโซนหน้าเท้านะครับมีการตัดเส้นขอบด้วยสีแดงนะครับในคอลเลคชันนี้นะครับ Adidas X Speed 4 มีทั้งหมดอยู่ 6 เวอร์ชันนะครับเหมือนกันเลยคือ X Speed 4 Plus นะครับ X Speed Flow จุด1 X Speed Flow จุด2นะครับ X Speed Flow จุด3แล้วก็จุด3แบบไร้เชือก แล้วก็ X Speed 4 จุด4นั่นเองนะฮะต่อมาเป็น Adidas Predator Freak เปิดตัวมาในคอลเลคชันนี้นะครับใช้ชุดสี Core Black นะครับ Iron Metallic นะครับ Sonic Ink นะครับที่ในไซโลนี้นะครับไม่มีสีแดงอยู่ตัวเดียวนะครับแต่มีการไล่เฉดสีน้ำเงินอมม่วงไปดำนะครับแทนที่การใช้สีแดงเนาะ Upper ทำจาก Adidas Primeknit นะครับเป็นโครงสร้างคล้ายถุงเท้านะครับมาพร้อมกับ text คำว่า Predator นั่นเอง บนหุ้มข้อเนี่ยจะแยกเป็น 2 ชิ้นให้ใส่ง่าย และ 3 แถบเอกลักษณ์ของ Adidas ใช้เป็นสีเงินในคอลเลคชันนี้นะฮะ Demon Skin 2.0 เทคโนโลยีผิวสัมผัสที่ออกแบบตามหลักวิทยาศาสตร์ของทางฝั่ง Adidas นะครับเพื่อให้มีการครอบครองลูกฟุตบอลได้อย่างเหนือมนุษย์นะครับดีไซน์สีดำคลุมทั้งตัวเกือบจะ 90% นะครับอีก 10% อาจจะเป็นแค่ตรงชุดพื้นตรงส้นเท่านั้นที่มีการไล่เฉดสี ในเมื่อคอลเลคชันนี้มันเป็นคอลเลคชัน Blackout นะครับอาจจะต้องมีการเพิ่มเอกลักษณ์ในตัวซีรีส์นั้นๆนะครับซึ่ง ในตัว Predator มีการแต้มสีน้ำเงินนะครับบนตัว Demon Skin นะครับเฉพาะตัว Plus เท่านั้นนะครับพื้นรองเท้าเป็นแบบแยกส่วนจะมีจุดเด่นที่ฝาหลังที่ให้สีน้ำเงินอมม่วงนะครับไล่เฉดไปยังสีดำนะครับซึ่งจะเป็นจุดเด่นเพียงจุดเด่นเดียวเท่านั้นนะครับมีทั้งหมดอยู่ 8 เวอร์ชันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ Predator Freak Plus นะครับ Predator Freak .1 แบบ High Cut Freak .1 แบบ Low Cut นะครับ Predator Freak .2 นะครับ Predator Freak .3 แบบไร้เชือกนะครับ.3 แบบ Low Cut .3 แบบ High Cut แล้วก็ Predator Freak .4 นั่นเองนะฮะและมาในไซโลสุดท้ายนะครับ Copa Sense มาในสี Core Black นะครับแล้วก็ Dark Grey นั่นเอง Upper Fusion Skin นะครับหนังจิงโจ้ระดับพรีเมียมโครงสร้างที่ไร้รอยต่อลดการดูดซับของน้ำนะครับควบคุมด้วยสี Dark Grey นะครับมีสีสันตรงครึ่งหลังนะครับไปยังตรงส้นเท้านะครับแล้วก็ตรง Upper เนี่ยให้สีแบบระยิบระยับเกือบจะเป็นแบบ metallic แล้วนะครับเทคโนโลยี U-Throat นะครับโครงสร้างตัว collar นะครับช่วยให้ใส่ง่ายนะครับเข้ากับรูปเท้าทุกประเภทนะครับแล้วก็ด้านบนมี text คำว่า Copa นะครับเป็นสีแดงประทับอยู่ด้านบน เทคโนโลยี Foam Sense Pod นะครับวางไว้ตามหลักสรีรศาสตร์รอบๆส้นเท้านะครับให้ความนุ่มสบายแล้วก็ป้องกันอาการบาดเจ็บ ด้านนอกมีเทคโนโลยี Touch Pod นะครับเป็น pod โฟมด้านข้าง upper ที่จะช่วยจับบอลได้ดีนะครับชุดพื้นของ Copa Sense นะครับมีจุดให้พูดถึงก็คือในตัว Sense Plus เนี่ยจะให้เป็นสีดำทึบนะครับซึ่งไม่ค่อยเข้ากับตัว Plus เท่าไหร่นะครับต่างจากตัว Sense .1 ที่ให้ความเงานะครับปุ่มซัดแบบ TPU นะครับสีใสที่จะดูดซับแล้วก็รองรับการกระแทกได้อย่างดีนั่นเองนะครับ Copa Sense มีทั้งหมดอยู่ 6 เวอร์ชันนะครับ Copa Sense Plus นะครับ Sense .1 Sense .2 Sense .3 แล้วก็ Sense .3 แบบไร้เชือกสุดท้ายเป็น Copa Sense .4 นั่นเองนะฮะต่อไปเรามาดูเวอร์ชันต่างๆของแต่ละไซโลนะครับเริ่มจาก X Speed Flow นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับจะมีแค่ X Speed Flow เท่านั้นนะครับในตัว Predator Freak แล้วก็ Copa Sense เนี่ยจะมีแค่ตัว Plus แล้วก็ตัว.1 2 ตัวเท่านั้นนะครับขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะได้ตัวเวอร์ชันให้มันครบนะครับเรามาต่อกันที่ X Speed 4 นะครับตัว Plus เนี่ยจะไม่มีเชือกนะครับตัว.1มีเชือกนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับตรง3แถบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Adidas นะครับเป็นการดีไซน์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ชุดพื้นนะครับมีความใสมีความทึบที่ไม่เหมือนกันนะครับมาในตัว.2นะครับเชือกเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ในตัวชุดพื้นมีความมันมากขึ้น แต่ไม่มีรายละเอียดของสีอื่นๆนะครับมาในตัว.3สิ่งที่แตกต่างนอกจากการไม่มีเชือกแล้วก็การมีเชือกก็จะเป็นดีไซน์บนตัว upper นะครับที่มีลูกเล่นนะครับเพิ่มเติมครับในตัวที่ไม่มีเชือกนั่นเองนะครับชุดพื้นมีความคล้ายกันนะครับให้ความเงานะครับแล้วก็แซมด้วยสีแดงทั้งชุดพื้นนะครับ.3ที่ไม่มีเชือกนะครับบนตัว upper นี้ไม่มีเทคโนโลยีใดๆนะครับเป็นแค่การดีไซน์เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวบ๊วยสุดนะครับเป็นตัว.4 FXG ที่ให้ชุดพื้นที่เป็นสีแดงทั้งแถบแต่เปลี่ยนชุดปุ่มเป็นชุดปุ่มสีดำล้วนเท่านั้นนะครับ ต่อไปมาในตัว Predator Freak นะครับ เรามีให้ดูแค่ตัว plus แล้วก็ตัวจุดหนึ่งทั้ง 2 เวอร์ชันนั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ ตอนที่ผมหาข้อมูลเนี่ย Super Steel นะครับ คนอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Black Out ทั้งคู่นะครับ ในคอลเลคชันนั้นนะครับ ตัวรองเนี่ยจะให้สีที่เป็นสีขาว ซึ่งในตัวนี้ไม่มีสีขาวนะครับ แต่เวลาใครหาข้อมูลเนี่ยอาจจะทำให้สับสนได้นะครับสองแพ็คนี้มันมีความคล้ายกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะนำเสนอแค่ตัว plus แล้วก็ตัวจุดหนึ่งเท่านั้นนะครับ สิ่งที่แตกต่างเราก็พูดไปในคอลเลคชันหลักตรงโซน collar เอยหรือเชือกเอยนะครับตรง Demon Skin นะครับแต่ในตัวคอลเลคชันนี้นะครับให้ชุดสีที่ค่อนข้างจะคล้ายกันสุดๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Demon Skin นะครับแล้วก็ตรงชุดพื้นนะครับแถมปุ่ม 4 ปุ่มก็ยังให้สีตรงกันด้วยนะครับแต่ในตัวพัดก็มีลูกเล่นเล็กน้อยนะครับตรงข้างเท้าด้านในที่ให้เฉดสีนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเพิ่มมาในตัว Demon Skin นะครับและมาในตัวสุดท้ายครับ Copa Sense Plus และก็จุดหนึ่งนะครับไซโลนี้ก็เช่นกันครับอย่างที่บอกครับมันยังมีความคล้ายคลึงกับ Collection Super Steel ด้วยเพราะฉะนั้นผมจะเอามาแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับสิ่งแรกก็คือตรงเชือกนั่นแหละมีความไม่เหมือนกันเนาะแต่นอกนั้นมีความคล้ายกันมาก แล้วก็ตรงชุดพื้นเนี่ยที่ผมรู้สึกเอ๊ะมากก็คือในตัว plus เนี่ยทำไมมันทึบจังทำไมมันให้ความดำด้านนะครับแต่ในตัวจุดหนึ่งเนี่ยเขาให้ความเงานะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมสงสัยมาก ตอนแรกผมนึกว่าผมหารูปผิดหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแต่ต้องขอดอกจันไว้ว่าผมยังไม่เคยเห็นตัวจริงของทั้งสองนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ Collection Escape Light Pack ปี 2021 นะครับเป็น Collection Blackout ที่เป็นตัวเลือกรองลงมาจาก Collection หลักอย่าง Meteor Light Pack ซึ่งเป็น Collection อุกกาบาตที่ให้สีแดงดุดัน เป็นการยกเครื่อง Collection ใหม่ทั้งหมดนะครับโดยการตัดเอา Silo Nemesis ออกนะครับแล้วก็ให้เหลือเพียง 3 ไซโลเท่านั้น แล้วก็ในตัว Predator Freak นะครับมีทั้งหมดอยู่ 8 เวอร์ชันในส่วนของ X Speed Flow แล้วก็ Copa Sense นะครับมีอย่างละ 6 เวอร์ชันนะครับแต่ผมไม่มีข้อมูลให้จริงๆนะตั้งแต่จุด2ลงไปขออภัยไว้ด้วยนะ และเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับมีการเปิดตัว Collection Blackout ที่ชื่อว่า Super Steel นะครับเป็น Collection นี้แหละที่มีความคล้ายกันมากนะครับทั้งชุดสีนะครับคอนเซปต์เอยนะครับทำให้เนี่ยการหารูปภาพหาข้อมูลเนี่ยคล้ายกันมาก แล้วก็มันบางทีมันอาจจะไปโดนคอลเลคชันนั้นได้นะครับยังไงก็ลองไปศึกษากันดูเนาะสำหรับ Super Steel แล้วก็ Escape Light Pack นะครับเปิดตัวเมื่อ 20 กรกฎาคมนะครับปี 2021 จะไม่มีการโปรโมทจากนักเตะระดับโปรหรือว่าระดับลีกอาชีพสำหรับคอลเลคชันนี้นะฮะเพราะว่านักเตะเหล่านั้นนะครับทางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะให้โปรโมทเป็นคอลเลคชัน Meteor Light ไปเลยนะฮะและนี่คือข้อมูลคร่าวๆของคอลเลคชัน Escape Light นะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคอลเลคชันนี้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับและก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลและก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกัน สวัสดีครับ